การรักษาโรคข้อสะโพกเสื่อมไม่ว่าจะเป็นของน้องแมวหรือน้องสุนัขนะครับ จะเกิดอะไรเมื่อน้องสุนัขของคุณไม่ยอมลุกขึ้น ขาอ่อนแรงเดินเซ ก็เกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักที่มากเกินไป ความแก่ชราหรืออุบัติเหตุ โดยเฉพาะสุนัขและแมวที่เลี้ยงในพื้นกระเบื้องและปูนนะครับ พวกเขาจะมีอาการลุกนั่งได้อย่างลำบาก หรือลื่นได้ง่ายนะครับ ก็ทำให้ขากระเพกเวลาเดินได้นะครับ เขาจะร้องเจ็บปวดอาการเหล่านี้นะครับ เกิดจากโรคข้อสะโพกเสื่อมนั่นเอง โรคข้อสะโพกเสื่อมในสุนัขและแมวมีปัจจัยโน้มนำหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพันธุกรรม สิ่งแวดล้อมอาหาร การเกิดโรคข้อสะโพกเสื่อมนะครับ มักจะเกิดจากความล้มเหลวในการสร้างหัวกระดูกขาหลังเข้ากับข้อของสะโพกนะครับ ความไม่สมดุลกันนี่เองทำให้สะโพกที่สร้างขึ้นนะครับ มีลักษณะไม่แข็งแรงทำให้เกิดอาการกระดูกและข้อบริเวณนั้นเกิดอักเสบได้แล้วทำให้ขาไม่มีแรงได้นะครับ ซึ่งลักษณะเหล่านี้ยังสามารถถ่ายทอดไปยังพันธุกรรมให้ลูกหลานได้อีกด้วย สาเหตุของการเกิดโรคข้อสะโพกเสื่อมนะครับ ก็อย่างที่บอกไปก็คือการเลี้ยงในพื้นที่ลื่นนะครับ เช่นพื้นกระเบื้อง พื้นหินอ่อนจะทำให้ลื่นล้มได้ง่าย เกิดการบาดเจ็บของข้อสะโพกได้ง่ายกว่านะครับ หรือเลี้ยงไว้แบบไม่มีให้การออกกำลังกายเลย ไม่ได้พาเขาออกไปไหนเลยนะครับ จนมวลกล้ามเนื้อเล็กลีบนะครับทำให้ขาไม่มีแรงได้เช่นกัน อาการของสัตว์ที่มีปัญหาข้อสะโพกเสื่อมนะครับ อันดับแรกเลย สังเกตได้ง่ายที่สุดก็คือขาหลังไม่มีแรง มีอาการลุกนั่งอย่างลำบาก ไม่อยากยืนหรือเดินนานๆ เนื่องจากมีอาการปวดบริเวณข้อนั่นเอง เดินกระเพก กล้ามเนื้อลีบ ยืนย่อขาหรือบางตัวไม่สามารถลุกขึ้นยืนได้เลย การรักษาและแนวทางการแก้ไขนะครับ รักษาได้โดยการผ่าตัดในบางกรณี หรืออาจจะใช้ยาร่วมกับการทำกายภาพบำบัดได้นะครับ โดยให้ยาลดปวดก็พวกแอนตินอลนะครับ ก็สามารถลดปวดลดอักเสบได้ แนะนำให้กินควบคู่กับยาบำรุงข้อเช่น calflex นะครับ ที่มีส่วนผสมของกลูซาไมน์นะครับ เป็นสารตัวหนึ่งนะครับที่พบได้ในกระดูกอ่อนทั่วไปเลย หน้าที่ของมันก็คือเป็นสารตั้งต้นในการสร้างโปรตีนนะครับ ที่ทำหน้าที่ในการสร้างกระดูกอ่อน และก็มีผลดีในการสร้างเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนบริเวณข้ออีกด้วยนะครับ ช่วยทำให้ข้อมีการยืดหยุ่นที่ดีนะครับ ถ้าสุนัขหรือแมวของคุณนะครับ มีอาการขาหลังอ่อนแรงนะครับ แนะนำให้หาแอนตินอลมาลดปวดลดอักเสบให้น้องนะครับ แล้วก็แนะนำให้กินควบคู่กับ calflex เพื่อเพิ่มน้ำไขข้อกระดูกและบำรุงระบบประสาทโดยรวมนะครับทำให้เขาฟื้นตัวและกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติอีกครั้งนะครับ ด้วยรักและหวังดีนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ